สวัสดีครับ ผมน้ากมลครับ วันนี้มีผลงานนำเสนอนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มีชื่อเล่นๆตอนนี้ว่า เหยื่อนิลกระดานนะครับ ชื่อเป็นไทยๆเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นกลุ่มของ flat bait นะหรือว่าเหยื่อทรงแบนครับนะครับเหยื่อตัวนี้นะครับโครงสร้างเป็นเรซินนะครับ เป็น action แบบ swimming นะครับก็คือเหยื่อเนี่ยว่ายเหมือนจริง นะครับ เหมาะสำหรับกระพงบ้านเรานะครับโดยเฉพาะกระพงบ่อนะที่มีการ ให้ปลาเหยื่อเป็นปลานิลปลาหมอเนี่ยนะครับ ขนาดเหยื่อเนี่ยนะครับอยู่ที่8เซน นะครับน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่18ถึง22 กรัมนะครับ คันที่ใช้ตีแล้ว ได้ action นะค่อนข้างจะดีก็คือตั้งแต่87 10 20 นะครับ ส่วน สายที่ใช้นะครับก็ไม่น่าจะเกิน PE 2นะครับ จะสามารถ control เรื่องของระยะทางและน้ำหนักได้ดี ครับผม นะวันนี้เรามาดูกันนะครับมาดู action มาดูการใช้งานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อไพลอต นะครับ ถนนบางนาตราด ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ จากนี้ไปนะครับผมจะลองตี action ให้ดูนะครับในสภาพการใช้งานจริงๆนะครับที่บ่อไพลอตนะครับลองดูนะครับแต่ใช้งานจริงๆคือคงต้องตีลงไปแล้วก็ปล่อยให้เหยื่อจมนะครับแล้วก็ดูสายนะครับสายที่เดินลงไปถ้าสายหยุดเดินก็แสดงว่ามันเดินไปถึงที่หน้าดินแล้วเราก็เริ่มสร้าง action จะเป็น jerk กอหยุดนะครับหรือที่เรียกว่า stop and go นะครับกอหยุดกอหยุดหรือ jerk นะครับเพื่อให้เหยื่อเนี่ยพลิก นะครับก็ทำได้นะครับ เราลองต่อนะครับ ตะกี้มีการตอบรับจาก นักล่าใต้น้ำนะครับ แสดงว่ามีตัว นะ ถ้าเป็นอย่างนี้มีสัญญาณขนาดนี้เราก็ตีซ้ำไปที่เดิมนะครับ
Lost boys, shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys, shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys.
อ๋อ ไม่ติด นี่ไงนะ โอ้ ปลาที่นี่กิน กินเบาครับกินเบาน่าจะเคี่ยวครับนะ ฮะหลุดนะครับหลุด ฮะ เหยื่อนี้ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับ ตีไปแล้วก็ปล่อยให้จม นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเหยื่อที่ไม่มีลิ้นนะครับเพราะนั้นมันต้องปล่อยให้ค่อยๆจม นะที่เหลือก็ เป็นจินตนาการของเรานะครับที่จะต้องสร้าง action ให้กับเหยื่อของเรา โอ้มีตึกตักครับมีตึกตัก อ๋อติดแล้วครับ แต่หลุดแล้วครับ พอดี โอเคครับ นะ เปิด ฮะ นะครับ วางก่อนฮะหนัก นะเดี๋ยวต้องรีบ save ปลาก่อนนะฮะ โอเคครับ4 โลนะครับประมาณนั้น ฮะ เอาเรื่องนะครับสายสวย เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อน ครับ หลังจากทดสอบเหยื่อ สักระยะหนึ่งนะครับมันก็ ตัวเหยื่อเองก็มีร่องรอยจากการใช้งานนะครับมีบาดแผลเกิดขึ้นบ้าง นะครับ เหยื่อไซส์นี้นะครับสามารถใช้ได้กับ กระพงตั้งแต่โลหนึ่ง ยัน4 โลเมื่อสักครู่นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ เหยื่อตัวนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับคงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะ มานำเสนอกับ ท่านผู้ชมนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนเหยื่อน้ากมลด้วยดีมาตลอดขอบคุณมากครับ
Shouts to all my lost Shout to all my lost boys.